สี่ กุญแจสำคัญสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ให้กับทีมงานของเราค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่มีปัญหาว่าทีมงานหรือว่าเพื่อนๆในแผนกไม่รักกัน เอ่อ หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่พอหลังจากที่ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้กันแล้ว ความสัมพันธ์ช่วงหนึ่งดี แต่พออยู่กันไปนานๆ ก็เริ่มที่จะจืดจาง หรือว่าเริ่มมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น อ่า นะคะ หรือว่ามีเพื่อนร่วมทีมที่มาจากต่างแผนก หรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่ย้ายเข้ามาทำงานที่แผนกของเรานะคะ คราวนี้คุณก็เริ่มที่จะกังวลแล้วว่าคนในทีมของคุณเนี่ยมันความสัมพันธ์ไม่แน่นแฟ้นเท่าไหร่นะคะ วันนี้แอนเอา สี่ กุญแจสำคัญที่จะทำให้ทีมงานของคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนนะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง กุญแจข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราต้องทำ เราต้อง confirm เราจะต้องแสดงออกหรือว่าพูดอย่างสม่ำเสมอ คืออย่างนี้ค่ะ ในทุกวันนี้ในองค์กรของเราเนี่ย เรามักจะพูดเรื่องของทีมงาน เรามักจะ เอ่อ แสดงออกว่าเรารักทีมงานเนี่ย มันจะแบบเหมือนกับจะเป็นปีละครั้ง หรือเดือนละครั้ง นึกออกไหมคะ บางองค์กรมี team building ปีละครั้ง หรือในบางองค์กรก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับทีมงานเดือนละครั้ง แบบเนี้ย คือเราทำบ่อยที่สุดก็คือแค่เดือนละครั้ง หรือที่ร้ายก็คือทำ team building ปีละครั้ง อย่างเงี้ย มันกำลังแสดงออกให้ทีมเรารู้ว่าเราไม่ได้ confirm อยู่เรื่อยๆ เราไม่ได้ย้ำกับเขาอยู่เรื่อยๆ ว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่หัวหน้างาน คือสิ่งที่องค์กรต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้างาน คุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือคุณคือองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย คุณมีหน้าที่ที่จะต้องสื่อสารให้กับลูกน้อง บอกเขา ย้ำเขาในเรื่องของทีมงาน คุณต้องแสดงออกว่าคุณให้ความสำคัญ เช่น คุณมีกิจกรรมในทุกๆประชุม อ่า คุณมีอะไรที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในทุกๆการพบปะหรือ briefing แบบนี้เป็นการตอกย้ำให้ผู้คนของเราค่ะ เขาเข้าใจว่าเราให้ความสำคัญและเราทำมันในทุกๆวัน พอคนรู้ว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้ คนก็จะหันมาให้ความสำคัญ หันมาใส่ใจในเรื่องของทีมงาน และหันมาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานนั่นเอง กุญแจข้อที่สองค่ะ เวลาเราทำเรื่องทีมงาน เราเนี่ยจะต้องทำให้มันดีขึ้น ดีขึ้น และก็ดีขึ้น คือยังไงนะคะ ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะ สมมุติว่าเราสมมติว่าคุณผู้ชายนะคะ พาลูกน้องไปเตะบอลอย่างเงี้ย สมมติเราพาไปเตะบอลวันที่หนึ่ง เราพาไปเตะบอล อาทิตย์หน้าเราพาไปเตะบอลอีก ชวนกันไปเตะบอลอีก แต่ว่าเราเพิ่มเป็นมีสปอนเซอร์หรือว่ามีเครื่องดื่ม อ่า นะคะ อาทิตย์ถัดไปเราก็มีพาไปกินข้าวเย็น ไปชวนกันไปกินข้าวเย็นหลังจากที่เราเตะบอลเสร็จ อาทิตย์ถัดไปอาจจะเป็นแบบว่า เฮ้ย เราเตะบอลกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรานัดกันไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้คือ มันมีอะไรเพิ่มขึ้นในทุกๆครั้งที่เราได้มาทำร่วมกันนะคะ กิจกรรมร่วมกัน ไม่ใช่ว่า เอ้ย สมมติถ้าเราเตะบอล ก็เตะบอล เตะบอล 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 เตะบอลอย่างเดียว มันจะไม่สร้างความตื่นเต้นนะคะ ให้กับทีมงานของเรานั่นเองนะคะ กุญแจสำคัญข้อที่สามค่ะ ก็คือความสัมพันธ์ในทีม จะต้องเป็นความสัมพันธ์ต่างตอบแทน คืออะไร หมายความว่าทุกคนที่อยู่ในทีมอะค่ะ จะได้รับประโยชน์ของการอยู่ร่วมกัน จะไม่ได้ออกมาในลักษณะที่คนหนึ่งได้ประโยชน์ อีกคนหนึ่งเสียประโยชน์ เอ่อ คนหนึ่ง เอ่อ เสียโอกาส แต่คนหนึ่งได้โอกาส ถ้าความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เพื่อนในทีมนะ ถ้าความสัมพันธ์กับใครก็ตามอ่ะ เรามีความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ไม่ work อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วในทีมงานก็เช่นเดียวกัน อันนี้อันยกตัวอย่างนะคะ เช่น สมมุติว่าคนนี้มีลูก อ่า นะคะ มีลูกก็อยากหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ เพื่อนในคนในทีมก็อยากหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็จะให้สิทธิ์เขาในการหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะเขาจะได้มีประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันกับทีม แต่สำหรับคนนี้อาจจะไม่มีลูกโสด อ่า อาจจะอยากหยุดวันธรรมดา ที่เวลาไปห้างแล้วคนไม่เยอะนะคะ แต่เวลาที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนขอหยุดยาวๆ อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องแบ่งผลประโยชน์ให้กับฝ่ายที่ยังไม่มีครอบครัวด้วย เมื่อผลประโยชน์ของทุกคนมันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ ต่างคนก็ต่างได้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง กุญแจสำคัญข้อที่สี่นะคะ คือการที่ผู้คนในทีม ผู้คนในองค์กร ผู้คนในแผนก เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เราเป็นใคร มาจากไหน ครอบครัวเราเป็นอย่างไร ให้กับเพื่อนในทีมหรือเพื่อนในองค์กรรู้ เพราะเมื่อเพื่อนๆของเรารู้ เขาก็จะเหมือนเข้ามาในชีวิตของเราใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นแล้วก็ใกล้ขึ้น ความสัมพันธ์มันก็จะแน่นแฟ้นขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมประเภท พาไปกินข้าวที่บ้าน แบบนี้ถือเป็นการเปิดเผยตัวตนที่ดีมากนะคะ หรือพาครอบครัวเราออกมาทานอาหาร ร่วมกันกับทีมอ่าให้ลูกเราได้มาเจอเพื่อนเรา เราไปร่วมงานมงคลของคนในทีมเรา หรืองานที่แสดงความเสียใจของคนในทีมเรา คือมีงานอะไรเราเข้าเข้าไปร่วม เพื่อที่จะได้พบเจอตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนเรา และเพื่อนเราก็จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง สี่กุญแจสำคัญนะคะ หนึ่ง ทำให้มันสม่ำเสมอ สอง ทำให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ดีขึ้น สาม ให้มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ และสี่สุดท้ายค่ะ เป็นการเปิดเผยตัวตนให้กับคนในทีมของเราได้รู้จัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากงานวิจัยของนักจิตวิทยานะคะ ชื่อว่า Arthur Aron นะคะ ที่เอามาแชร์เพื่อนๆในวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ